ผมชื่อเมฆ และนี่หมอกเพื่อนผม เราสองคนพักด้วยกัน แต่ไม่ค่อยได้คุยกันเลย เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะเพื่อนผมเป็นคนติดโซเชียล ทั้งในเวลาเรียน ตอนพักเที่ยง และตอนเย็นเป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ จนกระทั่ง ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนเพื่อนผม เปลี่ยนซะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงวัฒนธรรม